วัดตาลสร้างขึ้นเมื่อพ.ศ. 2322 โดยชาวมอญที่อพยพเข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ได้ร่วมกันสร้างวัดนี้เนื่องจากชาวมอญที่มาตั้งหลักแหล่งอยู่ในบริเวณนี้มาจากกวานตาหรือบ้านตาลซึ่งเป็นตำบลหนึ่งในเมืองมอญและในบริเวณที่สร้างวัดมีต้นตาลมากเหมือนเช่นที่บ้านตาลในเมืองมอญจึงเรียกชื่อวัดว่า วัดตาล หรือ เพียยตา ในภาษามอญ ต่อมาเมื่อพ.ศ. 2371 ในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว เจ้าพระยามหาโยธา ทเรียคชเสนี นำชาวมอญเข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารจึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มาอยู่บริเวณใกล้วัดตาลและวัดบางตะไน วัดตาลได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อวันที่ 27 ตุลาคม พ.ศ. 2423 ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว